เมนูสุขภาพสลัดโรลข้าวไข่ขาว ที่ได้เมนูนี้เพราะเลื่อนไปเจอตัวนี้มาของแบรนด์เอ็กกี้เดย์เขาบอกเป็นข้าวไร้แป้งทำมาจากไข่ขาวล้วนๆ แคลต่ำกว่าข้าวถึง 7 เท่า เป็นนวัตกรรมของจุฬาเลยนะ ในห่อจะมีข้าวไข่ขาวกับน้ำใส่รวมกันมา เทน้ำออกดมกลิ่นดู กลิ่นก็ออกไข่ขาวต้มปกติเลย หน้าตาคล้ายข้าว แต่ผมว่าเหมือนหยดน้ำมากกว่า กรุบกรุบจืดจืดๆ เมนูสุขภาพที่นึกขึ้นได้ก็คือสลัดโรล เอาแผ่นแป้งไปชุบน้ำใส่ผักต่างๆลงไป ตามด้วยข้าวไข่ขาวและแซลมอน ม้วนพันให้แน่น หน้าตาดูดี น่ากินสุดๆ เอามาจิ้มกับน้ำจิ้ม 3 แบบ ตัวแรกมายองเนสสูตรญี่ปุ่นตรา QP ตัวที่ 2 น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรมะนาวตรา CP ตัวที่ 3 น้ำจิ้มโชยุ รู้สึกเมนูนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยสุด อร่อยและยังได้สุขภาพอีกต่างหาก พี่ๆคนไหนมีเมนูสุขภาพในแบบฉบับของตัวเอง ก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ